สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้วิดีโอเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรากำลังทำซีรีส์ประจำปี สองพันสิบหก นะคะ ส่งท้ายปี ก็คือจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ชอบที่สุดในปี สองพันสิบหก ค่ะ ซีรีส์แรกจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของสกินแคร์ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาซีรีส์ที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ make up ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปถึง make up เราก็จะต้องบอกสภาพผิวตัวเองก่อนเนาะ เผื่อว่าใครยังไม่รู้ก็คือส่วนตัวนี่เป็นคนที่ผิวมันมาก <laughs> มากมากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นผิวที่ค่อนข้างแพ้ง่ายด้วย แล้วก็สิวขึ้นง่ายด้วย น่าเสียใจจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเครื่องสำอางที่เอามาให้ดูในวันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องสำอางที่เหมาะสำหรับผิวมันนะคะ ก็คือว่าไม่ทำให้ผิวตัวเองมันขึ้นนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นคนที่ผิวมันเนี่ยเครื่องสำอางก็จะต้องติดทนนาน ก็คือพอทาไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็ควรจะอยู่ได้เป็นระยะเวลานานๆหรือว่าทั้งวันนะคะ เพราะว่าก็เป็นคนขี้เกียจด้วยนะคะ ไม่ค่อยจะแต่งเติมอะไรระหว่างวันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะ ก็คือเป็นเครื่องสำอางที่ห้ามทำให้สิวขึ้นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นชีวิตก็จะแย่ไปกันใหญ่ <laughs> นะคะ โอเค มีหลายตัวนะคะ ดังนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการแต่งหน้านะคะ ก็สำหรับผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยคือคงจะไม่พ้นในเรื่องของเอ่อแป้งนะคะ ซึ่งแป้งที่เอามาดูในวันนี้เนี่ยคือจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการการปกป้องที่เยอะนิดนึงนะคะ ส่วนตัวไม่ค่อยใช้รองพื้นแบบน้ำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ผิวมันแล้วก็สิวขึ้นง่ายเนาะ ดังนั้นเนี่ยรองพื้นแบบน้ำเนี่ยบางทีมันก็จะค่อนข้างอุดตัน แป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ชอบมากนะคะ มีสองอัน โชว์ให้ดูเลยว่า จะหมดแล้วนะคะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องซื้ออันใหม่มาเตรียมรอไว้นะคะเอ่ออันนี้เนี่ยคือจะเป็นยี่ห้อ ซี เอ นะคะ Perfect Fit Two Way Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกนะคะ ซึ่ง ซี เอ เนี่ยก็คือเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มีหลายรุ่นมากๆนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Perfect Fit Two Way Foundation นะคะ สีชมพู ก็มันก็จะมีกล่องสีชมพูอีกอันนึง ชื่อคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นรุ่น Airy ซึ่งอันนั้นเนี่ยคิดว่ามันบางไปนะคะ ไม่ค่อยปกปิดร่องรอยเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะแล้วอีกอันนึงเนี่ยเป็นแพคเกจจิ้งสีขาวนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นไว้นะคะ ซึ่งอันนั้นก็รู้สึกว่ามันหนาไป แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับผิวมันเท่าไหร่ มันจะค่อนข้างควบคุมความมันได้ไม่ค่อยดีนะคะ สาเหตุที่ชอบอันนี้เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยคือว่าเออมันค่อนข้างควบคุมความมันได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือทาไปเนี่ยก็สักประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยง ประมาณนี้ค่ะ บ่ายโมงถึงจะค่อยซับมัน ซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หน้ามันมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าถือว่าได้แค่นี้เนี่ยก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องเอ่อใช้ควบคู่กับสกินแคร์ที่ช่วยควบคุมความมันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันที่สองที่ชอบเนี่ยคือว่ามันปกปิดค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ก็คือว่าถ้ามีรอยสิวนิดๆหน่อยๆ หรือว่าเอ่อรอยสิวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาหรือว่ารอยดำเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างปกปิดได้ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้คอนซีลเลอร์ทับนะคะ แล้วก็อยู่ได้ค่อนข้างทนยาวนาน ถ้าเกิดออกไปข้างนอกทั้งวันนะคะ แล้วกลับมาตอนเย็นเช็คเครื่องสำอางเนี่ยก็ยังเห็นได้ชัดว่ามันยังมีบนหน้าอยู่นะคะ อีกอันนึงที่ชอบเนี่ยคือราคาไม่ค่อยแพงเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เคยไปใช้หลากหลายยี่ห้อ เอ่อ ยี่ห้อที่ ใช้บ่อยที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็น Chanel แต่งนะคะ รุ่นสำหรับผิวมัน ซึ่งหลังจากไปนั่งพินิจพิจารณาแล้วก็หมดตังไปกับ Chanel หลากหลาย <laughs> ตลับแล้วเนี่ย ก็มาค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ซี เอ ก็ดีไม่แพ้ Chanel เลยนะ Chanel อาจจะดีกว่านิดนึงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Chanel มัน สองพันสองร้อย และอันนี้มันแค่ สามร้อย <laughs> ก็สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าก็ซื้ออันนี้แหละน่าจะดีที่สุดนะคะ ใช้มาเยอะมากนะคะ แล้วก็การันตีว่าถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ยก็ไม่อุดตันรูขุมขนไม่ทำให้สิวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งหลายๆยี่ห้อเนี่ยทำให้สิวขึ้นง่ายมาก ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็รักมากนะคะ เป็นลูกรัก ถ้าซื้อที่ Eve and Boy เราจะซื้อได้ในราคา สองร้อย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็วัตสันเซ็นทรัลก็มีจัดลดโปรโมชั่นบ่อยๆ ก็ซื้อได้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยหกสิบ แล้วแต่โอกาส โอเค เอ่อ ตัวต่อไปนะคะ หลังจากที่เรา เอ่อ ความจริงเราต้องพูดถึงอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของทินต์นะคะ ที่เอาไว้ใช้ปัดแก้มนะคะ ก็คือจะเป็น Etude House Dear Darling Water Tint นะคะ ซึ่งทุกครั้งที่ปัดแก้มเนี่ยเนื่องจากเป็นคนหน้ามันมาก เวลาที่เราปัดแก้มไปเนี่ย แป๊บหนึ่งความหน้ามันของเราก็จะทำให้ที่ปัดแก้มมันหายไปนะคะ ดังนั้นวิธีแก้ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีแก้มทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเติมเนี่ยคือเป็นการที่ใช้ทินแบบน้ำเนี่ยทาที่แก้มก่อน แล้วก็ค่อยใช้แป้งทับ แล้วก็ใช้ที่ปัดแก้มปัดอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็จะอยู่ทนทั้งวัน ซึ่งทินเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อ มีทั้งที่เคยใช้มีตั้งแต่แพง Benefit ไปจนถึง อันนี้ก็ถือว่าถูกเนาะ เอ่อ Etude ไปจนถึง Oriental Princess ปกติเมื่อก่อนที่เคยใช้อะค่ะ ก็คือจะใช้ยี่ห้อ Oriental Princess เอ่อ ที่เป็นขวดๆแบบนี้เหมือนกัน สี Pink Iceberg ซึ่งมันดีนะ ถูกด้วย แต่มันหาซื้อยากมาก แบบขาดตลาดตลอดเวลา ทุกครั้งที่หมดแล้วไปถามเนี่ยมันก็จะขาดตลาดเป็นระยะเวลานานๆ เราก็เลยไปเจอตัวแทนนะคะ ก็คือจะเป็น Etude House ตัวนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของมันเมื่อเทียบกับ Oriental Princess เนี่ยคือ packaging มันน่ารักกว่า Oriental Princess เป็นฝาสีดำดูธรรมดาธรรมดานะคะ แล้วก็เอ่อ material ของ packaging มันดูดีกว่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสีมันสีชมพูเข้มกว่านิดนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาทาเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นสีเห็นชัดกว่า แล้วก็ติดทนกว่านะคะ เอ่อ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ ตรึง เห็นไหม ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เกลี่ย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  ก็คือจะเห็นสีแดงเรื่อๆอมชมพูแบบนี้นะคะ เวลาอยู่ที่แก้มของเราเนี่ย ก็จะดูน่ารักดีนะคะ เหมือนแก้มเด็กเหมือน มันดูเป็นธรรมชาติมาก เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีเนื้อแป้งค่ะ มันจะซึมเข้าไปเหมือนกับเนื้อผิวของเราจริงๆนะคะ ไม่ต้องทาที่ปัดแก้มทับก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการความแน่นทั้งวันเนี่ยก็ปัดแก้มทับเนาะ อันนี้ราคาประมาณ สองร้อยกว่าบาทเกือบๆสามร้อย ก็ซื้อที่ Etude House ที่สยามสแควร์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีที่อื่นด้วยแหละ แต่ว่าปกติซื้อที่นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราพูดถึงปัดแก้มก็มาดูกันบ้างนะคะ ก็เป็นที่ปัดแก้มเอ่อแบบแป้งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ย ส่วนตัวเป็นคนชอบปัดแก้มมากนะคะ มีที่ปัดแก้มเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าต้องเลือกลูกรักมาหนึ่งอันนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกตัวนี้นะคะ เป็นตัว Hourglass นะคะ Ambient Lighting Blush เอ่อ Lumiere นะคะ สี Luminous Flush นะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็คือจะเห็นเป็นแบบนี้ สวยไหม สวยเนาะ คือมันจะเป็นลายคล้ายๆหินอ่อนนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ผสมคล้ายๆกับเป็นแป้งที่เป็นเนื้อสีแชมเปญ shimmer ผสมอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มี glitter เป็นคล้ายๆกับเป็น shimmer ไม่ใช่ glitter เป็น shimmer เนื้อบางๆนะคะ อยู่ข้างใน เดี๋ยวสวัสดสีให้ดูเนาะ สีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีชมพูอมแดงนะคะ เป็นสีที่แบบ <coughs> ดูเหมือนธรรมชาติมาก เหมือนเวลาเราไปวิ่ง แล้วก็แก้มเราแดงขึ้นมา ก็คือจะเป็นสีนี้เลยนะคะ ก็สาเหตุที่ชอบอันนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าเนื้อมันนะคะ เนื่องจากว่ามันมีทั้งมีสีแชมเปญผสม แล้วก็มี shimmer บางๆผสมด้วยเนี่ย เวลาทาเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนแบบมีมิติเหมือนสามมิตินะคะ เหมือนแก้มเราเนี่ยโดดเด้งขึ้นมา แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบเม็ด glitter นะ ซึ่งแบบนั้นเวลาออกแดดแล้วหน้าเรามันด้วยมันจะแอบดูน่ากลัว แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเหมือนกับจะเป็นสามมิติมี sheen เงาเงาขึ้นมาทำให้แก้มเราดูแบบสดใสอะค่ะ แล้วก็สีนี้เนี่ยก็เป็นสีที่น่ารักมากด้วยสีชมพูอมแดงก็ค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติก็แบบใช้ได้ทุกวันนะคะ ไม่รู้สึกเยอะเกินไปรู้สึกมันรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆ ต้องไปลองใช้ดูเนาะ อันนี้ซื้อที่เซโฟล่านะคะ ราคาก็ประมาณพันกว่าบาท แต่ว่าก็คงใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลาน ใช้มานานมากๆ แบ่งไปนิดเดียว <laughs> นะคะ ก็ไปลองดูกันนะคะต่อไปนะคะ เวลาเราปัดแก้มแล้วเนี่ยบางทีเราก็อยากจะมีตัวช่วยเนาะ ตัวช่วยของเราก็คืออะไรที่ทำให้เราหน้าฟรุ้งฟริ้งพุ่งมากขึ้นสำหรับโอกาสพิเศษนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็น highlighter นั่นเองนะคะ highlighter นี้ที่เอามาพูดถึงเนี่ยคือจะเป็น highlighter ของ Becca Shimmering Skin Perfector Press นะคะ สีก็คือจะเป็นสี Champagne Pop นะคะ ก็เปิดให้ดูจะเป็นแบบ แบบนี้นะคะ ก็สาเหตุที่ชอบของ Becca นะคะ จริงๆก่อนซื้อเนี่ยก็ไปดูมาหลายยี่ห้อมาก เพราะอันนี้ก็แอบแพงเหมือนกันพันกว่าบาท พันห้าพันหก หรือพันสี่พันสามอะไรประมาณนี้ค่ะ สาเหตุที่ซื้ออันนี้เนี่ยก็คือเป็นเพราะว่ามันเป็น shimmer ที่เป็นสีแชมเปญก็คือสีเนื้อออกทองทองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ขาววิ้งมากของเราเป็นผิวสีเหลืองเหมือนคนไทยทั่วๆไปเนี่ย อันนี้มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยว สวอชให้ดูนะคะ เอาตรงนี้แล้วกัน อาจจะมอง อ๋อ เห็นด้วย เห็นไหม เห็นอนุภาพของมันนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่า คือ เวลาไฮไลท์บางยี่ห้ออะค่ะ อย่างที่บอกก็คือว่าบางทีปัดไปปุ๊บเนี่ยเห็นเป็นเกล็ดเลยทีเดียว ซึ่งมันดูไม่งาม <laughs> ในความคิดนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็คือจะเห็นได้ว่ามันดูเป็นคล้ายๆกับเป็นประกาย เป็น sheen แบบเป็น shimmer แบบละเอียดมากๆ ดูเป็นผู้ดี ดูเหมือนเขาเรียกว่าแสงตกประกายลงถึงแก้ม แล้วก็ดูเป็นประกายขึ้นมาค่ะ <laughs> แต่ว่าดูไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ไม่เห็นเป็น glitter เม็ดๆ ซึ่งมีความรู้สึกมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ข้อดีของมันอีกอันนึงเนี่ยก็คือ จะเห็นได้ว่าถ้าไปเทียบกับ shimmer ยี่ห้อหลายๆยี่ห้อที่ราคา ค่อนข้างแพงนิดนึงอะค่ะ จะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยจะเห็นชัดกว่านะคะ ก็คือมันจะค่อนข้างพุ่งมากกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆที่ที่ไปลองมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาทาเนี่ยคือจะเห็นว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราคือเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร เห็นว่าเราทาอะไรอะค่ะ บางยี่ห้อมันจะไม่เห็นว่าเราทาอะไร ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทาแล้วมันก็ควรจะให้มีคนเห็นบ้าง <laughs> นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็วันนี้ก็ทามานิดนึง เห็นไหมคะอืมทามานิดนึงก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันทำให้ดูดีขึ้นจริงๆ แม้ว่าเราจะทาแค่ครั้งละนิดเดียว ใช้มานานมากๆ แต่ว่าแทบจะไม่ยุบเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะราคาแพงนิดนึงก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะ โอเค คราวนี้เราไปถึง อ๋อ มีปัดแก้มก็ต้องมีแปรงปัดแก้มนะคะ แปรงปัดแก้มเนี่ยอันนี้เอามาให้ดูสามตัวนะคะ เป็นของยี่ห้อเดียวกันทั้งหมดเลย ก็คือขึ้นอยู่กับว่าถนัดใช้แบบไหนนะคะ ก็คือเป็น Sigma เอ่อ เป็นรุ่น Synthetic Kabuki นะคะ สาเหตุที่ชอบ Sigma เนี่ยคือราคาไม่แพงนะคะ ซื้อมานานแล้วเหมือนกันราคาแบบ หกเจ็ดร้อย นะคะ ถ้าเกิดเทียบกับแปรงที่เขาเรียกว่าตามเคาน์เตอร์แบรนด์มันจะราคาแพงมากประมาณ สองสาม พัน ซึ่งอันนี้ไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็ขนนิ่มมาก นิ่มแบบนิ่ม นิ่มแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แล้วก็ขนก็แน่นด้วย อันนี้เนี่ยเป็นอันที่ชอบมากที่สุดนะคะ เป็นรุ่น Angle Kabuki เอฟ แปดสิบสี่ นะคะ สาเหตุที่ชอบนี่เพราะมันเฉียงๆเนาะ เวลาปัดแก้มก็คือจะปัดค่อนข้างง่ายทีเดียวนะคะ แล้วก็เนื้อมันแน่นมากทำให้เวลาปัดแก้มเนี่ยมันไม่เห็นเป็นแบบเป็นรอยว่าปัดปัดแล้วเป็นรอยปื้ดขึ้นมาค่ะ มันจะดูนวลๆไปกับผิวนะคะ ก็อันนี้หาซื้อยากนิดนึงอะค่ะ ก็ตามเว็บก็คงมีนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ ตามร้านขายเครื่องสำอางที่เป็น เป็นร้านแบบเล็กๆทั่วๆไปอะนะคะ ก็ก็ลองดูกันนะคะอ๋อสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ก็สั่งออนไลน์ที่ Sigma เว็บไซต์ของอเมริกาเลยนะคะ เขาก็จะส่งมาให้แต่ว่ารอนานนิดนึง ตอนนั้นเหมือนขี้เกียจรอก็เลยไปซื้อร้านแบบนี้นะคะ ก็ลอง search ดูว่าร้านไหนราคาโอเคเนาะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นในขึ้นมาสู่ที่ตาบ้างนะคะ ก็ที่ตาอันดับแรกนะคะ หน้าต่างของดวงตานะคะ ก็คือคิ้วนะคะ ก็ส่วนตัวเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างเข้มอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคิ้วดำมากเหมือนชินจังนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเคยทำสีผมด้วย เมื่อก่อนก็คือเมื่อวานนี้ <laughs> นะคะ เพิ่งไปทำสีผมสีดำกลับมาเป็นเหมือนเดิม ต้อนรับปีใหม่นะคะ เราจะ back to basic anyway ก็คืออันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ ยี่ห้อ Mille นะคะ หก ดี Air Brow Mascara นะคะ สีเอ่อ Deep Brown นะคะ สาเหตุที่ชอบอันนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าคิ้วของเราเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนเราทำสีผม และถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่ทำสีผมเนี่ยคิ้วก็เข้มมากเหมือนชินจังนะคะ ซึ่งทำให้หน้าดูดุนะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้มาสคาร่าคิ้วเนี่ยมันทำให้หน้าเราดู soft ลงคิ้วก็จะดู soft ลงอย่างที่เห็นว่าสีผมกับสีคิ้วเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ มันจะดู drop ลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งที่ชอบอันนี้มากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะคะ ก็คือตัวหัวแปรงของมันเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าหัวแปรงมันค่อนข้างเล็กมากนะคะทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะปัดง่ายกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ แล้วก็สีของมันจะเห็นสีไหมเนี่ย ใช้มานานมาก ตรงนี้ค่ะ สีของมันเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นสีน้ำตาลเข้มที่ค่อนข้างธรรมชาติมากๆนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นสีน้ำตาลอมทอง หรือน้ำตาลอะไรบางอย่างที่ถ้าเกิดคนไม่ทำสีผมแฟชั่นเนี่ยมันจะดูโดดมากๆแล้วดูไม่เป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นยี่ห้อที่คัดเลือกมาแล้วว่าสีดูเป็นธรรมชาติสำหรับคนทำสีผมน้ำตาลธรรมชาติหรือผมดำธรรมชาติมากที่สุดนะคะและอีกอันนึงเนี่ยเวลาปัดแล้วเนี่ยคือเนื้อมันจะกระจายตัวด้วยหัวแปรงที่แบบนี้ค่ะ เนื้อมันจะค่อนข้างกระจายตัวละเอียดมากๆ มันจะไม่จับที่เส้นขนคิ้วของเราเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือมันจะทำให้รู้สึกเหมือนแบบ โค้ดขนคิ้วทุกเส้นอย่างสม่ำเสมอกัน ราคาก็ประมาณ สามร้อย ห้าสิบ สี่ร้อย ต้นๆ หรือ สามร้อย ปลายๆอะค่ะ แล้วแต่ลดราคา อันนี้ซื้อที่พารากอนนะคะ ตรงเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Mille เลย ไม่รู้ว่ามันจะมีขายที่อื่นอีกหรือเปล่าเนาะ โอเค ก็ตาแล้วนะคะ เราก็จะมาดูที่ Eye Shadow นะคะ Eye Shadow ที่เอามาคุยให้ฟังในวันนี้ แล้วเราก็มีหลายอัน แต่อันที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือตัว Lunasol นะคะ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรรู้สึกยับเยินมากนะคะ แต่ว่าสีศูนย์สองนะคะ ก็คือเป็นสีอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ สาเหตุที่ชอบ Eye Shadow ของ Lunasol มากที่สุดเนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบ Eye Shadow ที่ไม่ไม่หนักมาก ไม่ชอบ smoky แต่ว่าชอบแต่งตาแบบดูหวานหวานดูสบายๆ ดูเป็นธรรมชาติ แต่ให้มีสีขึ้นมานิดนึง ให้ดูตาโตขึ้นมานิดนึงอะค่ะ อายแชโดว์ของ Lunasol เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์ตรงนี้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าสีของมันเนี่ยก็คือจะเป็นสีที่ค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติเนื้อไม่หนักนะคะ เดี๋ยวลองป้ายให้ดู ก็ป้ายให้ดูเป็นตรงนี้นะคะ ถ้าดูอย่างนี้อาจจะไม่เห็นความงามของมันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด มาเห็นของจริงเนี่ยมันจะงามมากๆนะคะ ก็คือว่ามันเป็นสีน้ำตาล shimmer ประกายนะคะ ก็คือจะมีทั้ง สีทองนะคะ สีออกส้มๆนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ เวลาทาเนี่ยก็คือสีทอง สีออกส้มๆเนี่ยก็คือแบบลงทั่วเบ้าตานะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลทองทับนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มเอาไว้ตัดคัดเบ้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสาเหตุที่ชอบมากนอกจากสีที่งามมากๆแล้ว แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย ตัววิ้งของมันนะคะ มันเป็นวิ้ง ที่เหมือนทุกชิ้นที่พูดมา คือมันเป็นวิ้งที่เป็นประกาย แต่ว่าดูไม่เวอร์ ดูแบบ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูเหมือน เหมือนมันเป็นประกายมาจากข้างใน ไม่ใช่เป็น glitter เป็นเม็ดๆนะคะ คือมันเป็นประกายที่ดูเป็นผู้ดี <laughs> นะคะ ก็อันนี้ก็คือไปลองลองดูกันละกันเนาะ อันนี้เหมือนจะแพงหน่อยประมาณ สองพัน นะคะ แต่ว่าใช้ได้นานชั่วลูกชั่วหลานมากๆนะคะ แล้วก็ คือมีตลับนี้ตลับเดียวจบอะถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบแต่งตาสีน้ำตาลนะคะ ก็ไปลองดูกัน <laughs> ตกไปตัวหนึ่งนะคะ ขอเพิ่มนิดนึงแล้วกันจะได้ครบๆนะคะ ก็เป็นตัวที่ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ คือเป็นตัวมาสคาร่าที่ใช้ที่ชอบมากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประจำก็คือเป็นมาสคาร่า Majolica Long Expandable นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีของตัวนี้ก็คือ ขนแปรงอะค่ะจะเห็นได้ว่าขนแปรงมันเป็นลักษณะหวีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาปัดเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างปัดง่ายแล้วก็ไม่เลอะเหมือนขนแปรงมาสคาร่าปกติที่เป็นเหมือนแท่ง หมุนหมุนหมุนนะคะ แล้วก็ข้อดีอันหนึ่งของอันนี้เนี่ยคือว่า เป็นมาสคาร่าที่ไม่แพนด้าเลยนะคะ เป็นคนหน้ามันมากดังนั้นหนังตาก็เลยมันมากๆเช่นเดียวกันมาสคาร่าทุกยี่ห้อในตลาด เลอะเป็นแพนด้าทั้งหมดนะคะ มีอันนี้ที่โอเคมากที่สุดนะคะ ดังนั้นใครที่เขาเรียกว่าหนังตามันก็ไปลองดูได้นะคะและอีกอันนึงเนี่ยคือว่ามาสคาร่าปกติเนี่ยเวลาปัดแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ขนตาตรงๆทื่อๆ แล้วก็เอ่อเวลาดัดแล้วไม่ค่อยขึ้นเนี่ย มาสคาร่าตัวนี้เนี่ยทำให้ขนตาเนี่ยโค้งงอนได้อยู่ทั้งวันนะคะ เป็นตัวเดียวเลยมั้ง เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเวลาปัดไป บางทีก็ปัดปุ๊บมันก็ตกลงมาเลยทันที หรือว่าปัดไปปุ๊บครึ่งวันมันก็ตกลงมา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะงอนพิ้งอยู่ได้ทั้งวันใกล้จะจบแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นลิปนะคะ ก็คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทาลิปมากๆนะคะ มีเดี๋ยวสักวันจะเปิดกรุลิปให้ดูพร้อมกับกรุปัดแก้มนะคะ เรามีเยอะมากจริงๆเออลิปเนี่ยอันแรกที่มาคุยให้ฟังก็คือขอเป็นลิปทินก่อนละกันนะคะ ลิปทินมีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่อยากแต่งหน้าแบบทนนานนะคะ เพราะว่าเราควรจะทาทินก่อนแล้วค่อยทาลิปสติก มันจะอยู่ทนกว่ามากๆมากๆถึงมากที่สุดแบบไปกินข้าวก็ยังมีสีลิปอยู่นะคะ ทินที่เอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยมีสามอันก็เป็นสามราคานะคะ มี Dear Darling Fresh Cherry Tint นะคะ ตัวนี้ของ Etude นะคะ แล้วก็มี Catrice Catrice Tint Glow Balm นะคะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นรุ่นที่ราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ Dior lip glow นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นที่แพงขึ้นมาหน่อย อันนี้จะประมาณ สามพัน อันนี้จะประมาณพันต้นๆนะคะ มาคุยอันนี้ก่อนนะคะ ก็คือสองอันนี้เนี่ย work มากนะคะ โดยเฉพาะ Catrice เนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัว Dior เลยทีเดียวนะคะ ก็เอ่อสาเหตุที่ชอบตัวนี้พูดตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นเพราะว่าเนื้อมันนะคะจะเป็นเนื้อออกเจลเจลนะคะ ถ้าเกิดเป็น tint ตัวอื่นๆที่เป็นแบบน้ำอะค่ะ มันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าทายาก แล้วมันก็จะเป็นคราบๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเจลเนี่ยทาออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะรู้สึกบำรุงริมฝีปากมากกว่า ทาง่ายกว่า ทาเรียบกว่านะคะ แล้วก็ติดทนนานกว่าด้วยนะคะ ก็เลยชอบตัวนี้มากๆราคาแค่ประมาณสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ที่ชอบเนี่ยคือว่ามันเป็นในเรื่องของบาล์มบำรุงผิวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเออเวลาทาเนี่ยมันจะค่อนข้างทาง่ายกว่าตัวอื่นๆ เหมือนทาลิปบาล์มธรรมดาหรือว่าทาลิปสติกธรรมดาไม่ต้องไม่ต้องดูกระจกเลยนะคะ แล้วก็สีมันเนี่ยสีมันจะดูอ่อนกว่านะคะ แต่ว่าสีมันจะดูคล้ายคลึงกับตัวนี้มากๆ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ถูกกว่าแต่ว่าได้เหมือนเหมือนกันนะคะ ความติดทนจะน้อยกว่าตัวนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความพกพาสะดวก แล้วก็ทาทับลิปสติกระหว่างวันเนี่ยก็คือตัวนี้จะดีกว่านะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นลิปทินลูกรักนะคะ Dior lip glow นะคะ ก็จริงๆแล้วสีเหมือนกับตัว Catrice เปียบเลยนะคะ ตรงนี้อ่อนกว่านิดนึง แต่ว่าพอทาเข้าไปจริงๆแล้วสีเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าข้อดีของอันนี้เนี่ยคือมันจะชุ่มชื้นมากๆนะคะ ชุ่มชื้นแบบรู้สึกบำรุงริมฝีปากจริงๆนะคะ แล้วก็กลิ่นของมันเนี่ย กลิ่นมันดูเป็นผู้ดีมาก <laughs> นะคะ มันดูเหมือนกลิ่นเหมือนเนยเหมือน butter วานิลาผสมกับกลิ่นมิ้นมิ้นผสมกับกลิ่นกุหลาบนะคะ แล้วก็packaging ที่สวยงามมากนะคะ ทุกครั้งที่หยิบมาก็จะรู้สึกดี <laughs> นะคะ แล้วก็สีมันเป็นธรรมชาติมาก มันเหมือนเป็นรุ่นที่ปรับให้เข้ากับสีปากของเราอะค่ะ แต่ไม่รู้ปรับอีท่าไหนมันก็เหมือนปรับออกมาเหมือนกับตัวนี้นะคะ แล้วเออเออมันดีอ่ะ เออ มันดูแบบทุกครั้งที่ใช้หยิบขึ้นมาก็รู้สึกดี แล้วก็เวลาทาเนี่ย คือทาตัวเดียวก็ได้เห็นสีชัดนะคะ แล้วก็บำรุงด้วยสำหรับวันสบายๆทาตัวนี้ตัวเดียวก็อยู่นะคะ แต่ว่าในหลายๆครั้งเนี่ย บางทีเราก็ทุกครั้งแหละ เราก็อยากทาลิปสติกด้วยนะ เพราะเราเป็นคนชอบลิปสติก ลิปสติกมีเยอะมาก แต่สำหรับปีนี้เนี่ยก็เอามาให้ดู สอง ตัวเป็น Favorite ของปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็น Tom Ford นะคะ Lip Color Rouge Allure เบอร์ ยี่สิบสาม Michelle นะคะ เป็นรุ่น boy ก็คือจะเป็นไซส์เล็กกว่าไซส์จริงนะคะ อันนี้เนี่ยสาเหตุที่ชอบลิป Tom Ford เนี่ย เราควรจะทำวิดีโอลิป Tom Ford เนาะ เพราะว่าไม่รู้จะสาธยายยังไง แต่คือเนื้อลิปมันแน่นแล้วก็ชุ่มชื้น แต่ว่าให้เม็ดสีที่ชัดมากนะคะ แล้วก็สีของมันเนี่ยคือเป็นสีที่ งดงามมากๆนะคะ อันนี้ดูในจออาจจะดูออกแดงนิดนึง แต่ว่าสีจริงๆเนี่ยคือจะเป็นชมพูบานเย็นก็คือที่ทาอยู่นะตอนนี้นะคะ แท่งเล็กพกพาสะดวก ชุ่มชื้นสีแน่น สีสวยด้วยนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะแท่งเล็กขนาดนี้ก็อยู่ที่พันกว่าบาท ถ้าอันไซส์จริงอยู่เกือบเกือบ สองพัน นะคะ ความสวยช่างราคาแพงนะคะ ก็ ถ้าสำหรับคนชอบลิปอะค่ะ ก็ควรจะลองและโดนสักแท่ง แล้วจะรู้ว่ามันแตกต่างจริงๆเนาะ อันต่อไปนะคะ ลิปที่ชอบนะคะ ก็คืออันนี้เป็นลิปที่ชอบมาแต่ยาวนานนะคะ คือจะเป็น Estee Color Pure Color นะคะ อันนี้เป็นสี Demure Rose นะคะ แต่สีที่ชอบที่สุดเป็นสี Crystal Pink นะคะ ซึ่งหาไม่เจอไม่รู้ไปวางไว้ที่ไหนนะคะ สาเหตุที่ชอบอันนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าเนื้อลิปของมันนะคะ มันจะเป็นเนื้อลิปที่ค่อนข้างบำรุงมากนะคะ เห็นตรงนี้ไหม เห็นความชัดของสีไหม ข้างบน Tom Ford ข้างล่าง Estee คือความชัดของสีจะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดต้องการความแน่นจะต้องเป็น Tom Ford แต่ว่าถ้าเกิดต้องการความบำรุงแล้วก็คือเหมือนกับเป็นสีที่ค่อนข้าง gloss นิดนึง มันนิดนึง ดูเป็นธรรมชาตินิดนึงอะค่ะ คือจะเป็น Estee นะคะ ซึ่งข้อดีของ Estee เนี่ยคือนอกจากเวลาทาแล้วบำรุงด้วยเนี่ย เวลาที่เราไปกินอะไรเนี่ย มันจะค่อนข้างติดทนมาก มันจะมีเม็ดสีเหลืออยู่ที่ปากเหมือนคล้ายๆกับทินนะคะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ติดทนพอๆกันเนาะ แต่ว่าคนละแบบ Tom Ford จะติดทนแบบแน่น Estee จะติดทนแบบเป็นธรรมชาติแบบเรื่อๆมากกว่านะคะ ก็ นั่นแหละ สีที่ชอบมากที่สุดคือ Crystal Pink ไปลองกันดูเป็นสีชมพูแบบ หวาน แล้วก็แบบ ดูน่ารัก ดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบเหมือนคุณหนูใสๆ <laughs> นะคะ แต่ว่าสีนี้เนี่ยคือจะเป็นสีชมพูอมส้มนะคะ ซึ่งก็ชอบเหมือนกันแต่ชอบสีนั้นมากที่สุดในปี สองพันสิบหก นะคะ ท้ายที่สุดนะคะ ยาวอีกแล้ววิดีโอของเรานะคะ ก็คือจะเป็นน้ำหอมนะคะ ก็ชอบน้ำหอมเหมือนกัน ก็มีคอลเลกชันเล็กๆของตัวเอง วันหลังจะเอามาให้ดูนะคะ ซึ่งน้ำหอมที่ชอบที่สุดประจำปีนี้เนี่ยคือจะเป็น Chloe รุ่น Signature นะคะ อันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาจาก Duty Free King Power เป็นคอลเลกชันแบบมินิสามอันนะคะ คือมีรวมทั้งสามกลิ่นของเอ่อ Chloe เลยนะคะเอ่ออันที่ชอบมากที่สุดก็คือเป็นโบสีครีมนะคะ ก็คือกลิ่นมันเนี่ยจะเหมือนกับ <laughs> กลิ่นมันจะกลิ่นเหมือนแบบสดชื่นเย็นๆเหมือนกับ เหมือนกับดอกไม้ในยามเช้า บวกผสมดอกมะลิ บวกผสมชาแบบดูเหมือน ดูเหมือน คุณหนูผู้ดีเรียบร้อยกำลังแต่งตัวไปเดท <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ เออ ก็คือ เป็นน้ำหอมที่หอมมากแบบชอบแบบทุกครั้งที่ใช้จะรู้สึกแบบ หอมจังเลยทำไมเราตัวหอมขนาดนี้นะคะ แล้วก็ติดทนนานมากๆด้วยนะคะ ขวดนี้เนี่ยใช้มาทั้งปีนะคะ ก็ลดลงไปนิดเดียวเอง ดังนั้นก็ซื้อไซส์เล็กก็พอนะคะ มันดีอะ <laughs> ซื้อไซส์เล็กสามขวดจะตกอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อไซส์จริงขวดเดียวก็จะรู้สึกอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะคะ อันต่อมาที่ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นที่สุด แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราก็จะบรรยายให้ฟังนะคะ เป็นชุดโบสีชมพูนะคะ ของ Chloe Signature เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยคือจะเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ สำหรับคนที่ชอบน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ เป็นกุหลาบจริงๆ ไม่ใช่กุหลาบปลอม เป็นกุหลาบที่รู้สึกเหมือนเราเดินเข้าไปในทุ่งดอกกุหลาบอะค่ะ ก็คือตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ กลิ่นมันจะค่อนข้างโรแมนติก รู้สึกแบบอุ่นๆ สบายๆ รู้สึกเหมือนแบบชิลๆอยู่บ้าน หรือวันสบายๆ ไปจิบชาที่ร้านอาหารชิคๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้จะออกแนวโรแมนติกนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือจะออกแนวแบบคุณหนูผู้ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนเนาะ ขอโทษที่ยาวอีกแล้ว <laughs> นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ก็วิดีโอต่อไปนะคะ ซีรีส์นี้ยังไม่จบ ต่อไปก็คือจะเป็นคอลเลกชันแฟชั่นประจำปี สองพันสิบหก ที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็กด subscribe ได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย